นะ strategy อุ้ยเป็นนิยามเนี่ย นะแล้วแต่นิยามนะเพราะ ย้อนกลับไปเมื่อวานดีกว่านะเพราะฉะนั้นเรื่องการจัดการความรู้เมื่อมันมีแล้วถ้าอยากจะให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ต้องทำให้มันมีซะก่อนความรู้ พอมีแล้วต้องให้เข้าถึงก็คือ accessible เมื่อวานนี้ ต้องเข้าถึงพอเข้าถึงแล้วเป็นยังไงก็ต้อง ราคาประหยัด ให้เขาซื้อได้ไม่ใช่แพงเป็นบ้าเลยซื้อไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ นะไอ้นี่เป็นพวกนิยาม นะอย่าเพิ่งไปยุ่งนะอันนี้แนวคิดนะก็ยุคนี้ก็คือเป็นยุคความรู้ นะอำนาจอยู่ที่ความรู้ไม่ใช่อำนาจอยู่ที่เงินอยู่ที่แรงแล้วนะ ตรงนี้ขอแถมหน่อยย้อนนิดหนึ่ง เคยได้ยินหนังสือที่เรียกว่า Third Wave ไหม คลื่นลูกที่สาม
เคยครับ
เคยได้ยินแต่ไม่เคย นะอ่านให้ฟังแล้วกันย่อๆยุคที่หนึ่ง เป็นยุคเกษตร ใครเป็นใหญ่ ยุคเกษตร ใครเป็นใหญ่ในทุนไหนในทุนไหนนี่
ชาวนา